ฮัลโหล สวัสดีครับน้องทุกคน ว้าวว้าวว้าว วันนี้เรามีสัตว์ของเล่น มาเล่นโชว์ทุกคนอีกแล้ว เริ่มจากตัวแรกนี่คือ elephant ช้าง นี่ต่อด้วย buffalo buffalo เดินได้ นี่แข่งกันเดินไปเลย ว้าว มันมีไฟด้วยนะทุกคน elephant ช้างน้อยมีไฟด้วย โอ้โห ไฟมันสีสวยมากเลย ไปนู่นแล้ว buffalo โอ้โห buffalo ไปหาเพื่อน นี่ buffalo red buffalo buffalo ควายสีแดง ไปนู่นแล้วทุกคน นี่ fish โอ้ปลา เจ้าปลาสองตัว นอนดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวไปเลย let's go เย้ ไปนู่นแล้ว โอ้มันออกมานี่แล้วทุกคน นี่ ว้าว เฮ้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เหมือนอูฐเลยทุกคน ดูนี่สิ อ๋อ นี่มันอูฐช้าๆ A dog เฮ้ a dog ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห a dog เอ้ยเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า Let it go Woo, let it go let it go โอเคทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ bye bye โอ้โหมันไปกองกันอยู่ตรงนี้ทุกคนดูสิ ตายสิมันมารุมกันอะไรอยู่ตรงนี้ โอเค bye bye